กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ทุกท่านเด้อบ่ว่าอยู่ลาวอยู่ไทยอยู่ในประเทศและต่างประเทศพี่น้องพบพ้อกับช่องนัตตี้สาวลาวเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้เฮากะ สิให้เบิ่งบรรยากาศในบ้านเพราะว่าบ่ได้ไปไสพี่น้องหาก็ลงมาจากครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเนาะจนสวยพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะซองสร้างมาปะทะกันพี่น้อง สร้างหนึ่งทำครัวสร้างหนึ่งทำห้องน้ำบัดนี้ตายเลยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกัน เสียงเงินเพิ่นเซาะไม้ดังอึกกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนรถทางล่างเฮานี่ซ้ำห่านขายรถเอาเลย ลายขนาดเต็มอยู่ <laughs> ป้าเถอะพี่น้อง
เอาก็ได้ เราเฮ็ดซี่เนาะ มันคือ มันยังอ่อนๆอยู่บ่เฮ้ย
ขายตอก ไปยังเนาะแม่ค้านี่เนาะ โอ้ยข่าวยังบ่ออกเลย เธอหน้าเธอในพู้นแหละ
เขายังม่านอยู่
อืม
เห็นแนมลงไปในเรื่องหงอยู่ยังมาต่อกัน
<laughs> พุ่นหน้าเขาป่าพุ่นยังออกมาแล้ว เฮานะฮะกันยิงเขียว <laughs> แต่ว่าล่ำเขาอันหน้าเจ้าน่ะงามงามว่ะเมื่อนั้นสี่โบสี่เบนะ ขายนะได้ก็ตอกนะ บ่เปอร์เซ็นต์ตอกขายนะได้ก็ เออ อืม เออ พันต่อ35 พันเซนต่อ35,000กีบ
2,000ก็
ได้อันนี้มานี่ฮะสบายดีป้าลุงงามๆไว้ลอย มาแต่เช้าพวกกับพ่อเพิ่น บายดีป้าลุงนะแม่ นบนะแม่
สบายดีนะแม
นานะคือป้านะป้าเฮ็ดนะ
่สบายดีพี่น้องนบนะแม่ลูกนบนะแม่สิพาพ่อไปหาหมอมาแล้วยังบ่ได้ไปป้าบ่ได้ไปมื้ออื่นผู้มื้อนัดหมอ
นกงามๆคนงามๆบ่นบเออ
สิเมื่อ
นบนะ
อืม
กันไปแล้วปลาลุงมายากประตูมา
แม่ลูกนบนะแม่นบนะแม่
นกงามๆ
ยากเออ
นบลูกนบ
สบายดีป้าลุงนะ
สบายดีเว้า เออ
ไอ้จอยพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสองเถื่อแล้วสบายดีนี่พี่น้องเอ้ย
เออสบายดีล้างกล้องตอนนั้นนะ
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ฟ้าเฟาสร้างซองสร้างมาปะทะกันวะนี่พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหยังกินให้สร้างกินบ่
จากผู้ไปตึกเบ็ดก็มี พี่น้องเอ้ย เพิ่นกำลังก่อขึ้นเนาะ ผสมปูน ผสมปูนนี่ทางไทยเพิ่นนั่นสิเป็นมีอ่างผสมปูนอีกได้ ทางบ้านเฮามีแต่ผสมใส่พืชโลดพี่น้องเอ้ย นอกจากว่าแบบ ว่างานที่แบบเขาเจ้าเฮ็ดแบบเบิดลังหั้นนะพี่น้องเขาเจ้าสิมีอยู่อ่างอะหยังหั้นนะแต่คือในเฮือนสำหรับในเฮือนเฮาอะซะบ่มีอ่างเนาะ บ่ได้ซื้ออ่างผสมปูน นี่เพิ่นก่อเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยยังมาบ่ครบอีกบ่มื้อนี้นะ ยังมาบ่ครบบ่ สร้างใหญ่ยังบ่ได้มาบ่สร้างใหญ่นะ
มาก
เออ
เส้นนั้นพอดีไปตอนนั้นเลยนะเนาะ เส้นนั้นพอดีไปพุ่นเลยบ่พอดีบ่พอดีถึงบ่
พ่อใหญ่จอย
จงไว้เหลือให้เขาต่อ
ฮะ อันนั้นแลนแค่มันใหม่ที่เอากบแลนด้วยเลย
โอ้ขึ้นไปฮอดน่ะสิเทคานเนาะ มันสิเทคานตัวนี้
เส้นนั้นไปตั้งลงไป ฮอดตัวนี้ก็ข้ามไป เล็กเล็กเส้นไปตรงนั้น
ฝนก็ตกลินแย่ๆพี่น้อง
เล็กเอาจักเส้นไปเจ้า นี่มันก็ทับหลังตัวนี้
เฮ้ยมันได้อยู่ตรงนี้
ได้แล้วตัวนี้
ได้เลย
นี่เส้นหนึ่งเนาะ
นี่เป็นพุ่น
ต้องนั่น เส้นหนึ่งพ่อบ่
พออยู่แล้วคุณ มันพ่ออยู่
เส้นเดียวแล้วเจ้าสอบกันดีเนาะโอ้เส้นเดียวพ่อเนาะ
พ่อใหญ่จอยต้องไปเอาเหล็กอีกป้ามืดพล คุบกองเลย ยามนี้ สักสะพุงสะผากะ
ปูนเส้นสอบเส้นสาม
ลำบากพี่น้องเอ้ยบ่แห้งกะมินอับมินซื่น
สอบมาโถ ประมาณจะสอบ เส้นสอบเส้น
มันเจ้าห้องอะไร
ปูนเพิ่มบ่
เจ้าห้อง
ไอ้เส้นสอบเส้นสาม
มันเจ้าห้องเหรอ
ที่สอง ประตู
ตั้ง สาบ สาบนี่ก็ เอานาเรือบ้าง ก็มีเหรอ
ธรรมดาแล้วเฮ้ย
ต้องโตได้
เอาแบบมาตรฐานนะ
ธรรมดา
เหตุผ่านมากเลยนะ
ตอนนี้ผ่านมาแล้ว
<laughs> ก็ได้ว่า บ่น้อยเอาแบบมาตรฐานนะ
โคตรเนี่ยมันคือมากนะ มากไม่ได้เลยคนนี้เนาะ
สร้างว่าคักแล้วเขาก็คักก็สร้างว่าโอ้ยบ่คักก็บ่คักคือกันนั่นแหละ บ่ว่าเด้อ บ่เป็นเขาจะได้เฮือนไปแล้วเพราะว่าให้นั่นน่ะคือตัวนั้นน่ะ
ไหน
ตีนตัวนั้นเด้ บ่สาบให้เพราะว่าราคาใหม่จังได๋
แถมเห็ดบ่ได้ดีได ทั้งในบ่อนเสาน่ะงะง่างเบิดน่ะแตกเบิด
ไปสกัดเสามันก็แตกเลยเฮ้ยบ่แม่นว่าไม้เงาหาตากเอาหยังดอก
เออ
สกัดมันแตกเราตัว
ว่าเพื่อนแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ยแตกเบิดทางใน บ่อนที่ว่าต่อมาใหม่สองห้องฮะเนาะ
แป้งเขาแบบอันอยู่ในตัวนี้เลยเขาจะตัดออกแป้ง
เออ ตัดต่อเอา
เออ เรือนี่ก็หวาน
สร้างมันไม่ได้บ่ได้นะ
ลืม มาเอาแทนนี่ เอาเรือ ฮะ
สาบนะใส่อันไม้อันอันยังก็ไม้หน้าสามเล็กหน้าสามหะเด้อ
ฮะ
เล็กยาวๆหะนะเขาเอิ้นว่าเล็กหยัง
สามเหลี่ยมนะ
เออสามเหลี่ยมนั่น
อ๋อ
ว่าไม้หน้าสาม <laughs>
ไม่หนาสาว
สามเหลี่ยม
นะ
โอ้ยเพิ่นว่าคิดว่าแนวกินได้หน่อยดุย
มันจะเต้นขวม
บ่ แนวนั้นก็สิไปเต้นขวมบ่ดุย อันนี้คือ สร้างเพิ่นกบไม้เนาะพี่น้องสิตั้งเสา อันนี้สร้างที่ว่าเพิ่นเฮ็ด เฮือนหลังใหญ่นี่แหละพี่น้องเพิ่นแม่นเบิดเลยเพิ่นเฮ็ดนั่นก็ครั้งนั้นครั้งนี้แล้วก็เฮือนหลังใหญ่นี่แม่นเบิดสร้างทีมนี้อันนี้เนาะ มีสองทีมพี่น้อง ทีมที่เฮ็ดไม้อันนี้ทีมที่แบบสาบตอนที่ว่าสาบเพื่อนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ
ใส่หน่อยมันก็
สิโยกเสามื้อนี้บ่พอนี่
ยกตัวแรงเขาไม่แข็งจะย่อกันด้วย
เออ ดินต่ำเฮือนเฮาก็เปื้อนเปื้อนนี่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ยังสิขุดอยู่นี่ยังสิ พ่อใหญ่จ้อยสิขุดเนาะก็พอน้องอาเนยเนาะ พอจ้างสร้างจ้างงานให้เพิ่นเฮ็ดก่อแต่พวกนี้ส่วนขุดนี่คือขุดเองเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่จ้อยก็พอน้องอาเนยยังสิขุด และสร้างเพิ่นก็สิก่อเลย
ขนาดคุดมันก็ไม่ห่าง โอ้ยปลาตัวเสียวคุดห่างมัน ออกคือเก่ามันแหละ
ต้องใส่ได้สิดูโทรจักหรืออะไร
โอ้ยคุดก็
ยะ
ออกคือเก่า
ดักแป้งต่อก่อน ก็ไปที่อยู่ละ
อันสร้างมาสุดเนี่ยนะ จะมารอบสองสั่งมันรอบเดียวหมดแล้วสั่ง ค่าตัวนั้นเลย
<laughs>
เข้าใจใช่ มันค่าตัวก่อน ตัวพื้นตัวนั้น
<laughs>
เออ
อืม
เพราะเขาแล้วผมคิดว่าจะเป็นโง่ มาใส่ตัวนี้
เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง อันนี้คือสองเสาเนาะพี่น้องเนาะ สองเสาเฮ็ดห้องน้ำ
เอาตั้งกระโค้งก็ไปเสียงจักหน่อยหน่อย เสียงเนาะ เพราะว่านี่ว่าอัน ว่าเอาตั้งกระโค้งเนาะ
พ่อใหญ่จ้อยกำลังวางแผนตั้งสะโครก
ท่อมันก็สิลงมาจังซี่ ตั้งตัวที่สอง มันสิอยู่วางนี้ มันห้องนี้นะ สะโครกมันก็สิไปจังซี่ ท่อมัน ลอดกล้องตัวนี้ก็ลอด มันไป มันสิไปจังซี่ ลงมานี้ สองหัวบ่ สองหัวแต่ว่าคนละหัว อ๋อ มันดัง เขาว่ามันดัง เขาว่าอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าหมอนี่ถอดนี่ถอดตู้ หมอนี่ก็ได้ยินเลย
อีหยัง
ว่าท่อ สมมุติว่าจะไปสองอัน
ลงมาเนี่ย สองท่อ
เขาเจ้าสิเทคานพี่น้อง
ห้องนี้เขาก็ใส่นี้ ห้องนี้ก็อยู่นี่ เฮียงกันมาได้นี่ ได้นี่ ตัวนี้ก็ลงมานี้ ตัวนี้ก็ลงมา
ไหนี่ก็สิได้เป่งน้ำถิ่ม
เอาท่อเดียวก็ได้ มันเข้าน้ำมัน
จังได๋ก็เบิ่งชมไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็บ่ได้ไปไสเนาะ จักหน่อยก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้ช่างกินอีกพี่น้องเอ้ย มื้อเช้านี่ก็เฮ็ดจนสวย ดีแต่ว่าช่างเพิ่นก็ถือข้าวถือน้ำมา เฮาก็ได้นึ่งข้าวเพิ่มเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้เพิ่น สองทีมพุ้นพี่น้องเอ้ย ทีมงานฉาบกับทีมงานเฮ็ดบ้านใหม่เทิงๆเนาะพี่น้องเนาะ ชั้นเทิงแม่นเพิ่นทีมนี้เฮ็ดจนแล้ว
มันจังบ่ได้ก่อผ่าขึ้นมาเด้
เอาเลยเนาะ มื้อนั้นที่ไปถ่ายรูปให้จะเบิ่ง ถ่ายรูปวัวมันน่ะ
กลางยังบ่ได้ส่งเล็บบ่
เอาเลยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ นัตตี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อ เป็นกำลังใจให้ช่องนัตตี้สาวลาวแหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ สบายดี
เอาเลยคือเฮ็ด เขาว่าเฮือนงัวห้องน้ำเนาะ อายุแก่ไปแล้วบ่เฮ็ด บ่เฮ็ด บ่เฮ็ดครัว มันลุกบ่ได้ เพราะจะเพื่อแขนเพื่อพามันอยู่ถึง
<laughs> เฮ็ดกว้างเลยดี มันจังแบบ เข้าไปมันจังโล่ง มันบ่อึดอัด
มันจังเนาะ มันจังยาว
ฝนคือสิตกรินเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้า สังเกตท้องฟ้า